โอ้ย เป็นหวัดแต่เราก็ยังอยากที่จะไร้ เออ ไม่ได้เก็บกะเพราเลยงานเนี้ย วันนี้เสนอเมนูแกงไก่นะคะ นี่อกไก่หนึ่งชิ้น แกงไก่ใส่อก อกไก่กับสะโพก กับข้าวกินกัน เน้นเนื้อเยอะๆ วันนี้เสนอเมนูแกงไก่ เสร็จแล้วเราไปกินข้าวกัน เข้ามาแล้วฝากกดจงกดกดใจให้กันบ้างนะจ๊ะทุกคน เป็นหวัดเป็นหวัดเป็นหวัดเป็นมาหลายวันแล้วโอ้ย ยังไม่หายดีเลย สวัสดีจ้ายังไม่หายดีเลยยังไม่หายดี วันนี้เสนอเมนูแกงไก่ เพิ่งจะกำลังจะทำกับข้าวเช้าเนี่ย พอมันกินแบบวะเนี่ย ยังเลยค่ะซื้อยากินอย่างเดียวได้เลยมากินด้วยกันนะจ๊ะ ถ้าว่างๆก็ ไปดูรูปแล้วก็แต่งแต่งเผื่อด้วยนะ <laughs> เราจะได้ไม่ต้องแต่งเอง ช่วงนี้ยังไม่เบาเลยเป็นมาสองสามวันแล้ว ก็เลยไม่ได้ไลฟ์ร้องเพลงเลย ก็เลยแบบเงียบๆเหงาๆก็ไม่รู้จะทำอะไรก็เลยมาไลฟ์ทำกับข้าวดีกว่า มันไม่รู้จะทำอะไรไงกินยาก็ไม่เบาเดี๋ยวจะไปฉีดยาแล้วเนี่ย <laughs> สงสัยเราฉีดยา มารีบมาเลยรีบมาเลย <laughs> กำลังหาเพื่อนกินข้าว เข้ามาแล้วอย่าลืมใช่ ไอแบบบีเสมหะ ฝากกดเลยกดแชร์ฝากข้อจงเข้าใจให้กันบ้างนะจ๊ะ มัจจุราช นั่นน่ะสิ แกงหมดเลยก็ได้ วันนี้อยู่หลายคน จ้า ทำกับข้าวมืออาชีพ <coughs> ไม่ได้เก็บกะเพราไม่ต้องใส่กะเพรา วันนี้แดดเริ่มดีแล้วเมื่อคืนฝนตกหนักมากมาเลยค่ะมาทานด้วยกัน เมื่อคืนฝนตกหนักมากเลยอ่ะ นี่ เดี๋ยวเย็นนี้เราจะเสนอเมนูลาบหมูวันนี้แกงไก่อูสวัสดีผู้รับชมหนึ่งร้อยสิบยี่สิบเจ็ดท่านนะคะร้อยสามสิบแปดท่านแล้วเดี๋ยวหนูแกงไก่แป๊บหนึ่งตั้งกระทะแล้ว <coughs> สวัสดีผู้รับชมร้อยเจ็ดสิบเอ็ดท่านนะคะร้อยเจ็ดสิบแปดท่านแล้ว อืม ตั้งกระทะสวัสดีผู้รับชมสองร้อยท่านสวัสดีผู้ติดตามใหม่นะจ๊ะ ได้เลยมาทานด้วยกันนะสวัสดีผู้รับชมสองร้อยแปดท่านโอ้โหที่นี่ตกหนักมาก ที่นี่ฝนตกหนักสวัสดีผู้รับชมสองร้อยสิบเจ็ดท่านนะคะ คั่วพริกแกงให้หอมก่อน สวัสดีผู้รับชมสองร้อยสิบสามท่านสวัสดีค่ะแกงไก่กิน ไม่ดีเลย ยังไม่ดีขึ้นเลยค่ะ อืมคั่วพริกแกงให้หอมก่อนเลยนะ เอาใส่เข้าไป นี่ ใส่น้ำก่อน โอ้ หวานแบบสุดยอด ได้เลยค่ะแกงไก่นะคะ แกงไก่แล้วก็ไป <coughs> เดี๋ยวเรามากินด้วยกัน นี่อันนี้ก็ล้อสุกยังไม่ได้ปรุงอะไรเลย กินข้าวเช้าของเรา ข้าวเช้าข้าวเช้าแกงไก่ ใส่ผงชูรส น้ำปลา น้ำปลา เอาน้ำปลาไปไหนวะเนี่ย เมื่อกี้ลูกสาวยังผัดบุ้งอยู่เลย คุณหญิงเอาน้ำปลาไปไว้ไหน หน้าตาแกงไก่ของเรานะจ๊ะ เอาไปยกหลังใหม่ไหมอีกแล้ว น้ำปลา น้ำปลา มาแล้วมาแล้วสวัสดีผู้ติดตามใหม่นะคะ ขอบคุณสำหรับดอกกุหลาบนะจ๊ะเธอเอง มีอะไรที่แบบ มากกว่าดอกกุหลาบไหม รักมากแค่ไหน อืม สวัสดีผู้ติดตามใหม่ทุกทุกท่านนะคะ กลิ่นโชย ยิ่งเป็นหวัดอยู่ด้วย สวัสดีผู้ติดตามใหม่นะคะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกันบ้างนะจ๊ะ นี่แกงไก่เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็ไปกินข้าวด้วยกันนะจ๊ะทุกๆคน อ๋อไก่สุกโกน <coughs> มาแล้วทุกคนบ๊ายบายเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่อีกสักพักหนึ่งเดี๋ยวจะไป ไปกินข้าวด้วยกันอีกสักพักหนึ่งเป็นไข้ดูดิตาเยิ้มเลย <laughs> จัดพุงจัดผักใส่จานก่อน